บล็อกช่องลม สไตล์มินิมอลเรียบง่ายแต่ดูดี สวัสดีค่ะ ชอบความเรียบง่ายแต่ดูดีกันใช่ไหมคะ A-Block เราพามาดูบล็อกช่องลมสไตล์มินิมอลกันค่ะทำไมบล็อกช่องลมสไตล์มินิมอลถึงฮอตสุดๆ มาดูกันค่ะ 1. ดีไซน์เรียบแต่โก้ น้อยแต่มาก สไตล์มินิมอลตัวจริงค่ะ 2. เข้ากับทุกสไตล์ไม่ว่าจะแต่งบ้านแบบไหน ก็เข้ากันได้หมดเลยค่ะ 3. เพิ่มมิติให้กับผนัง ไม่ใช่แค่ผนังเรียบๆอีกต่อไปค่ะ 4. แสงและเงาสวยงามนะคะ สร้างบรรยากาศที่น่าสนใจในบ้านค่ะ 5. ระบายอากาศได้ดี สวย แถมยังได้ประโยชน์อีกด้วยค่ะ บล็อกช่องลมมินิมอลมักจะมีรูปทรงเลขาคณิต เส้นตรง วงกลม สี่เหลี่ยม ดูสะอาดตาค่ะ ยกตัวอย่างของ A-Block นะคะ ก็จะมีรหัส G005 นะคะ ตัวนี้ฮอตฮิตมาก ๆ ในสไตล์มินิมอลนะคะ หรือไม่ก็ทรงวงกลมนะคะ เช่น Z001 Z004 และ Z002 นะคะ และยังมีอีกหลากหลายสไตล์นะคะ เช่นสี่เหลี่ยมธรรมดานะคะ S001 S02 ก็สวยเช่นเดียวกันค่ะ เลือกทาสีขาว สีเทา หรือสีดำให้เข้ากับโทนสีบ้านของคุณนะคะ ลองนึกภาพกันดูสิคะ ผนังสีขาวสะอาดตา มีบล็อกช่องลมทรงเลขาคณิต เรียงกันอย่างเป็นระเบียบแสงส่องผ่านสวยงาม เก๋ไก๋สุดๆ ใช่ไหมคะ บล็อกช่องลมมินิมอล เพราะบางทีความเรียบง่ายก็สวยที่สุดค่ะ สนใจบล็อกช่องลมสวยๆ และมินิมอลนึกถึง A-Block กันนะคะ